รู้จักกันได้ยังไง เขาก็ไม่พูดเขาวางสายแล้วพอมาอีกประมาณวันหนึ่งก็เดิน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 
แป๊บนึงยังไม่เสร็จ แสงสะท้อน สวัสดีครับ สวัสดีครับช่วยแชร์ข่าวด้วยนะครับช่วยแชร์ข่าว นะครับ นี่ผมก็เดินทางมาที่สน.บางมดนะฮะมาแจ้งความดำเนินคดีนะฮะเพราะว่า ผมมีพยานหลักฐานนะฮะผมมีพยานหลักฐานแต่ว่าตอนนี้ ผมยังไม่อยากระบุนะฮะผมกล้องวิดีโอนี่ ของที่บ้านผมอะไรได้มาหมดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาแจ้งความไว้นะพยานหลักฐานทุกอย่างเนี่ย ผมให้กับตำรวจไปหมดแล้วนะฮะให้กับตำรวจไปหมดแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการการแจ้งความนะฮะกระบวนการการแจ้งความนะครับใครที่คิดร้ายนะฮะหลักฐานทุกอย่างตอนนี้อยู่ในมือตำรวจนะครับหลักฐานอยู่ในมือตำรวจนะ
ใช่ค่ะ
เหตุใดเกิดขึ้นกับผมผมมุ่งเป้าไปที่บุคคลคนนี้เพียงคนเดียวนะครับหวังว่า
หน้าโปรไฟล์รูปเขาแต่ครั้งหนึ่งอ่ะเขาเคยเอารูปเราไปลงไปคอมเมนต์ในโปรไฟล์เขา
นะ ครับอันนี้เรามาแจ้งความไว้เป็นพยานหลักฐานแล้วนะครับ
เราก็เลยทักไปในเฟซนี่ในเฟซยังเก็บไว้เลยคุณมีจุดประสงค์อะไรคุณเอาเฟซฉันไป
ทุกอย่างนะครับ นะ พยานหลักฐานเราให้กับตำรวจไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ <coughs> ตอนนี้หลักฐานทุกอย่างเราก็มอบให้กับตำรวจไปแล้วนะจะเป็น คลิปวิดีโอนะฮะที่ท่านเข้ามายืนอยู่หน้าบ้านผมนะฮะ มายืนอยู่หน้าบ้านผมเนี่ยนะก็ 2-3 คนนะครับ ตอนนี้กล้องเราได้หมดแล้วนะครับ ผมบอกแล้วผมพุ่งเป้าไปแค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับพุ่งเป้าไปแค่ที่เดียวเท่านั้น นะครับถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับผมนะหรือครอบครัวผม นะผมบอกตำรวจเลยครับให้พุ่งไปที่นี่ที่เดียวเลยนะครับทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะฮะ ต้องภายใต้กฎหมาย นะครับเราก็บอกแล้วนะครับ นะฮะ โอเคเราเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ